นี่อย่างนี้มันก็ตึงเข้าได้นะถามจากข้างทางนะครับ ก่อนผมเข้ามาในประมาณ เหลือแต่ขั้วมันนะครับ ทีนี้มันยังน้อยมันยังบ่มีขายในตลาดแต่ยังตามที่ แล้วผลอยู่ที่ประมาณ300 ถึง 500 บาท ดูเหลืองออกมาแล้ว คือพร้อมที่จะเก็บไปบ่มแล้วนะครับ ที่ประมาณ30 ผล แต่ผลที่เป็นหัวใจของผมเลย มันเหมือนปิดหัวใจกันไปเลย
เป็นผลที่เขาดูแลฟูมฟักมันเลยไหมครับ
ครับเป็นผลที่ดูแลฟูมฟัก เข้าสวนก็ดู ออกสวนก็ดูทั้งเช้าทั้งเย็น เฉพาะสองผลเนี่ย ผลหนึ่งประมาณ1 กิโล1 กิโล มันเหมือนเด็ดหัวใจไปเลย นี่คือผลของคนมาหามดส้มหรือมาหามดแดง แต่บ่ได้หามดแดงอย่างเดียว เข้าสวนมาปั๊บต้องจอดรถแล้วก็ใจผู้กันเนี่ยนะครับ ผสมเกสรทุกวัน เพราะฉะนั้น ผลมันออกมามันก็จะไล่เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป นับจากวันบาน ถ้านับจากวันตกแต่งกิ่งมาจนถึงจะเก็บได้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 8 เดือน ดูแลเฝ้าทนุถนอมมา 8 เดือน แต่เวลาที่เขาเข้ามาเอาเนี่ยบ่เกิน 30 นาที นี่มัน จะเรียกว่าอย่างไรครับ มันเป็นสิ่งที่บ่ควรจะเกิดขึ้นสำหรับ คนทำมาหากินเนี่ย ผมบ่หวง ปกติก็จะมีคนเข้าออกที่จะมาลุง น้องขอซิมดส้มนะขอสอยมดส้มนะแล้วคนที่ปกติที่ก่อนๆมาก็จะบอกมีว่าจะไปยิบนั่นยิบนี่แม้แต่มายงชิดหรือผลไม้ที่สุกคาต้นเขาจะบอกเคยยิบกินเลย อันนี้เป็นกรณีครั้งแรกที่เกิดขึ้นมาแล้วมันทำให้ผมเสียใจ ในพฤติกรรมของคนที่ออกมาทำมาหากิน ถ้าหากินโดยปกติโดยสุจริตนะครับทำไปเถอะไผก็ต้อนรับ แต่ถ้าเข้ามาแล้ว หยิบผลไม้ติดมือไปอันอย่างก็จ้างที่อยู่ในสวน คือนอกจากที่คุณบุกรุกเข้ามาบ่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของสวนละถือเป็นการบุกรุกแล้วหนึ่งอย่างที่สองที่คุณทำอีก การหยิบผลไม้ไปการหยิบอันอย่างของในสวนไปก็จ้างถือเป็นการลักทรัพย์นะครับ สิ่งนี้บ่ควรจะเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวเมืองแป้ผมขอไหว้ขอวิงวอน ออกมาทำมาหากินโดยสุจริตปะมดส้มก็เอาแต่มดส้มปอของแม้แต่มีค่าบาทเดียวบ่ควรจะหยิบติดมือออกไปแต่ตรงนี้ภาษากำเมืองเปิ่นถือว่าเป็นการตัดหนามถมทางตัวเก่า คือ ต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเขาก็บ่สามารถจะไปหากินที่ไหนแล้วละเพราะเขาไปทำชั่วไว้ คนอื่นก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนจะบ่สามารถจะเข้ามาในสวนของใครของไผ่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอฝากไว้นะครับ เสร็จแล้ว เก็บก๊อก นี่ก็จริงๆก็เป็นสวน ไม่ อนุญาตแล้วนะครับ มันหาต้นกฐินในสวนนี่
เป็นทั้งมดส้มส่วนมากเลย
เป็นหางมดส้มนะครับนอกจาก